สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่ได้เจอกันนานเลย เพราะว่าวอร์มสอบเกือบทั้งเดือนเลย แต่ว่าตอนนี้วอร์มสอบเสร็จแล้ว วอร์มก็เลยมีเวลามาทำวิดีโอให้กับทุกคนสักที เมื่อปีที่แล้วพี่สาลี่ได้แท็กวอร์มมาในแท็กที่มีชื่อว่า The Colors of the Rainbow Tag นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าแท็กสีรุ้งนั่นเองค่ะ ก็พี่สาลี่เนี่ยเป็น Thai beauty youtuber เหมือนวอร์มค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จักพี่สาลี่เนี่ย พี่สาลี่เป็นคนที่รีวิวเครื่องสำอางเก่งมากๆ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่สาลี่ ถ้าพี่สาลี่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ถ้าใครยังไม่รู้จักพี่สาลี่เนี่ย เดี๋ยววอร์มจะลิงก์ channel ของพี่สาลี่ไว้ใน description box นะคะ แล้วก็วิดีโอที่พี่สาลี่แท็กวอร์มมาด้วยค่ะ ในแท็กนี้วอร์มก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งของแล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงาม หรือว่าเครื่องสำอางที่มีสีสายรุ้งอยู่ในตัวนั่นเองค่ะ สีแรกที่วอร์มอยากจะพูดถึงนั่นก็คือสีแดงค่ะ แล้วก็วอร์มได้เลือก ลิปสติก Revlon อันนี้มา เฉดนั่นก็คือ หกสองหก Cha Cha Cherry ค่ะ ซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นนะ สีก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่วอร์มเลือกลิปสติกสีแดงอันนี้มาเพราะว่ามันเป็นลิปสติกแดงที่แบบว่าสีไม่แดงจนแรงเกินไปที่จะทาในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็มันก็ดู แบบว่าไม่ soft จนเกินไป เอ่อถ้าพูดถึงเรื่อง texture เนี่ย texture มันจะออกเป็นแนวแบบว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่าที่จะเป็น matte ค่ะ แล้วก็มีความ sheer ผสมอยู่ด้วยอยู่ในเล็กน้อย ถ้าใครกำลังหาลิปสติกสีแดงที่อยากทาในชีวิตประจำวัน แล้วก็ดูไม่แรงจนเกินไป วอร์มแนะนำลิปสติกตัวนี้เลยค่ะ สีต่อมาก็เป็นสีส้มค่ะ และพอเวลาวอร์มพูดถึงสีส้มเนี่ย วอร์มก็จะนึกถึง Maybelline New York เอ่อ Color Tattoo นั่นเองค่ะ ซึ่ง อยู่ในเอ่อเฉดสีเฉดก็คือสี Fierce and Tangy ค่ะ ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ ก็คือสี ช่วงนี้วอร์มไม่ค่อยได้ใช้เจ้าตัวนี้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอายแชโดว์สีส้ม แล้วก็อายแชโดว์สีส้มเนี่ย มันเหมาะที่จะแต่งกับฤดูร้อนมากกว่า แต่ว่าตอนนี้วอร์มยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่ วอร์มก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าถามถึงความคงทนเนี่ย ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่า Maybelline Color Tattoo เนี่ย เป็น Eyeshadow Base ที่คงทนมาก แล้วก็สีก็ออกมาเป๊ะอีกด้วย สีต่อมาก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะเออตอนแรกเนี่ยวอร์มพยายามหาสิ่งของที่จะเป็นสีเหลืองได้ที่อยู่ในห้องวอร์ม แต่ว่าวอร์มก็หาไม่ค่อยเจอเลย วอร์มก็เลยขอเลือกตัวนี้มาพูดแทนแล้วกันนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมของ Accessorize ค่ะ ให้ดูกันชัดๆ วอร์มได้น้ำหอมอันนี้จากเพื่อนสนิทวอร์มค่ะ เพื่อนสนิทวอร์มเนี่ยซื้อน้ำหอมอันนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดวอร์มค่ะ ก็อยากจะบอกว่าวอร์มเนี่ยส่วนตัวแล้ววอร์มไม่ค่อยใช้น้ำหอมเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้น้ำหอมอันนี้มาวอร์มก็ใช้เกือบทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าวอร์มชอบกลิ่นของน้ำหอมอันนี้มาก มันเป็นน้ำหอมออกแนวหวานแบบว่าที่อยู่ตรงกลางระหว่างแนว fruity กับ floral มาผสมกันค่ะ มันแบบว่าอยู่ตรงกลางอะวอร์มก็ไม่รู้จะอธิบายน้ำหอมยังไง เพราะว่าวอร์มเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้น้ำหอมเท่าไหร่ สีต่อมาก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็วอร์มอยากจะพูดถึงเสื้อโค้ทตัวนี้นั่นเอง เสื้อโค้ทสีเขียว เพราะว่ามีหลายๆคนถามมาว่าเนี่ยเสื้อโค้ทตัวนี้วอร์มได้มาจากไหน วอร์มได้มาจาก Miss Selfridge ค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนวอร์มซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็วอร์มใส่เป็นประจำเลยในชีวิตประจำวันเกือบทุกวันเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อโค้ทที่อุ่นมาก แล้วก็วอร์มก็อยู่ที่อังกฤษมันก็เลยต้องเป็นสิ่งที่จำเป็น สีต่อมาก็คือสีฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นสีโปรดของวอร์มค่ะเอ่อพอเวลาพูดถึงสีฟ้าเนี่ยวอร์มก็จะนึกถึงเสื้อเดนิมตัวนี้นั่นเองจาก Almost Famous วอร์มชอบเสื้อเดนิมตัวนี้มากเพราะว่ามันเป็นเสื้อเดนิมที่คลาสสิกและสามารถ mix and match กับเสื้อผ้าอื่นๆได้ง่ายมาก แล้วก็วอร์มก็ชอบสีฟอกข้างหลัง แล้วก็สีฟอก detail ด้านหน้า ซึ่งมันทำให้เสื้อเดนิมตัวนี้เนี่ยพอเวลาใส่เดี่ยวๆแล้วมันก็ดูไม่ plain จนเกินไปค่ะ ถ้าใครสนใจเเสื้อของ Almost Famous บี เค เค เนี่ย เดี๋ยววอร์มจะลิงก์เพจของ Almost Famous ไว้ใน description box นะคะ ถัดจากสีฟ้านั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่วอร์มอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ beanie ตัวนี้ที่วอร์มกำลังใส่อยู่ค่ะเอ่อวอร์มได้ beanie ตัวนี้มาจาก Primark ค่ะ ในราคาแค่ สาม ปอนด์เท่านั้นเอง ซึ่งเอ่อถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ที่วอร์มซื้อ beanie ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าสีน้ำเงินมัน stand out มาก แล้วก็วอร์มก็ชอบลาย detail เอ็น วาย ซี สีต่อมาก็คือสีม่วงค่ะ และสิ่งที่วอร์มอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือลิปสติกอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นลิปสติกของ Lime Crime ค่ะเอ่อในเฉด Airborne Unicorn ค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นสี signature ของเขา เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ สีมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ลิปสติก Lime Crime อันนี้วอร์มฝากเพื่อนที่เรียนอยู่ที่อเมริกาซื้อมาให้วอร์มค่ะ แล้วก็วอร์มอยากจะบอกว่าวอร์มชอบมากๆ แต่ว่าวอร์มไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะทาในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะดูแปลกจนเกินไป แต่ว่าวอร์มชอบ texture ของมัน แล้วก็สี color payoff ออกมาสวยมาก สีต่อมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่สีรุ้ง แต่ว่ามันก็อยู่ในแท็กนี้ด้วย นั่นก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ เอ่อสีชมพูเนี่ยวอร์มอยากจะพูดถึงครีม blush ของ Topshop อันนี้นี่เองค่ะ จะมีอาการแบบนี้ วอร์มชอบใช้ blush อันนี้เวลาที่หน้าของวอร์มดูหมองคล้ำ หรือว่าแบบว่าดูไม่สดชื่นในวันนั้นค่ะ มันจะทำให้หน้าของวอร์มดู fresh มากขึ้น แล้วก็เวลาที่วอร์มใช้เนี่ยวอร์มก็จะใช้มือของวอร์มสองนิ้ว dot เป็นสาม dot แล้วก็ใช้มือ blend สีสุดท้ายนั่นก็คือสีรุ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการรวมทุกสีเข้าด้วยกันหมดเลย แล้วก็สิ่งที่วอร์มอยากจะพูดถึงนั่นก็คือ Post-it นั่นเอง ในช่วงสอบที่ผ่านมา Post-it เนี่ยเหมือนเป็นตัวช่วยชีวิตของวอร์มมากค่ะ เพราะว่ามันช่วยทำให้วอร์มจำ Key Point ต่างๆได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ช่วยวอร์มจำสมการได้ดีมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่วอร์มอยากจะทำสมการอะไร วอร์มก็จะเขียนสมการลงไปใน Post-it แล้วก็เอาแปะไว้ตรงผนัง วอร์มจะได้เห็นทุกวัน แล้วก็วอร์มก็จะได้ซึมซับความจำเข้าไปในสมองของวอร์มค่ะ นั่นก็คือทั้งหมดที่วอร์มอยากจะพูดในแท็กนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่สาลี่มากนะคะ ที่แท็กวอร์มมา วอร์ม enjoy แล้วก็สนุกมากค่ะ ที่ได้ทำแท็กนี้ ถ้าใครอยากจะทำแท็กนี้เนี่ย วอร์มก็ขอแท็กทุกคนเลยละกันค่ะ วอร์มคิดว่าปีนี้วอร์มจะทำวิดีโอออกมาเป็นภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะเห็นวอร์มพูดภาษาไทยในวิดีโอ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายเสียงนกอ่ะ ต้องขอโทษด้วย มันไม่ยอมหยุด มันไม่ยอมหยุดคุยกันสักที ก็หวังว่าทุกคนจะไม่รำคาญนะ อาลี่ได้แท็กมอมมาใน เติมพลัง